เด็กหญิงชนทิชาวิมุตศรีนะคะ นักเรียนชั้นม สามทับหนึ่ง คทากรที่สอง เด็กชายบารมีแก้วดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสาม เด็กหญิงกัลยากรใจยั่งยืน นักเรียนชั้นม สองทับหนึ่งนะคะ ฝึกซ้อมโดยคุณครูณัฐรสพายเถื่อนและคุณครูสกุลรัตน์ทองนาเพียรนะคะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะ ได้แก่เด็กชายสุภกรเจมะนะคะ นักเรียนชั้นม สองทับสาม เด็กหญิงชยนันท์อุไรพงศ์นักเรียนชั้นม สามทับหนึ่ง
รัตนากรแกมทองม สามทับหนึ่งผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเด็กชายสรายุทธไทยเที่ยงม สามทับสองผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัช พัชรสุธา พิมลลักษณ์พระบรมราชินีเด็กหญิงกัลยาณีภูลผลม สามทับหนึ่งครับ
นี่เล่นกล้องเล่นกล้อง
และผู้ถือธงนะครับเด็กชายกิรติเอมชะอุ่มม สามทับสามครับ
ค่ะขบวนแรกนะคะที่เคลื่อนผ่านเข้าสู่ประรำพิธีนะคะ และผ่านหน้าประธานไปนั้นนะคะ ได้แก่สีส้มนะคะ มาในคอนเซปต์ที่ว่าสีส้มลมชาริตาวันณอุดมค่ะ
ครับสีต่อมานะครับสีที่สองขบวนที่สองนะครับที่กำลัง เคลื่อนผ่านหน้าประธานในพิธีนะครับได้แก่สีฟ้านะครับมาในคอนเซปต์สีฟ้าน่ารักครับ
โอ้ยน่ารักสมชื่อเลยนะคะ
นำทีมโดยแม่สีนะครับคุณครูดุสิตาทนประเสริฐนะครับ
โอ้สวยสดงดงามมากเลยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมเพรียงกันมากเลยนะคะสำหรับสีฟ้านะคะ
ครับ
ขบวนต่อมานะคะที่จะ เคลื่อนเข้าสู่ประรำพิธีนะคะ ได้แก่สีเขียวนั่นเองนะคะ มาในคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า สีเขียวเหนียวซับดูชื่อรู้เลยนะคะว่ามีใครบ้างในสีเขียวนะคะนำทีมโดยแม่สีสีเขียวคุณครูณัชชาโอ สวยงามเลยนะคะ ซึ่งคุณครูประจำสีนะคะ สีชมพูนะคะ ก็ได้แก่คุณครูอัมพวันนะคะ คงนาคนะคะ คุณครู ปิยธิดาพลสาคุณครูธนิดานะคะ สุขวัฒน์คุณครูพิมรดาพลวิเศษ คุณครูสิริวัลนะคะ พงจิระปัญญา และคุณครูอ่อนนิชาเหล่าพานิชนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละสีนะคะก็แม่สีและคุณครูผู้ควบคุมเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มกันทีเดียวเลยนะคะครูตั้ม
อ่า ขณะนี้นะครับก็ สีทั้งสี่สีนะครับก็ได้เคลื่อนผ่านท่านประธานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะก็ปิดท้ายนะคะด้วยสีชมพูนั่นเอง ของรางวัลในปีนี้มีอะไรบ้างคะครูตั้ม
ของรางวัลในปีนี้นะครับ มี เยอะแยะมากมายนะครับ
อ๋อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถ้วยรางวัล
ครับ
เหรียญรางวัลและที่สำคัญเลยคืออะไรคะ
อ่า
ขนมนั่นเองนะคะขนมปีนี้ เราก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ
ถ้วยกีฬาทั้ง สี่ประเภทชนิดกีฬาแล้วก็ เหรียญรางวัลนะครับเหรียญกรีฑาวันนี้ครับก็จะมอบให้กับนักกีฬาที่ เข้าเส้นชัยนะครับตามลำดับ
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬากีฬานั่นเองนะคะมีหลายประเภทเลยใช่ไหมคะคุณตั้มตั้งแต่รุ่น baby junior
ตัวแทนเชิญธงชาตินะครับแล้วก็เชิญธงสีนะครับ
ค่ะส่งตัวแทนไปเลยนะคะสำหรับผู้เชิญธงชาตินะคะและเชิญธงโรงเรียนนะคะสีละหนึ่งท่านนะคะ แม่สีนะคะจับจับนักกีฬาไปได้เลยนะคะสีละหนึ่งคนนะคะเพื่อเชิญธงสีธงชาตินะคะแล้วก็ธงโรงเรียนนั่นเองนะคะ
สำหรับการแข่งขันกีฬาสี ในปีนี้ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้จัดขึ้นทั้งหมดสี่สีได้แก่สีส้ม สีฟ้าสีเขียวและสีชมพู มีนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้ประกอบไปด้วย สีส้มจำนวนสองร้อยยี่สิบเอ็ดคนสีฟ้าจำนวนสองร้อยยี่สิบสี่คนสีเขียวจำนวนสองร้อยยี่สิบคนและสีชมพูจำนวนสองร้อยยี่สิบสามคนรวมทั้งสิ้นแปดร้อยแปดสิบเอ็ดคน กีฬาที่จัดขึ้นให้มีการแข่งขันสงดังกล่าวมา บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วกับผม ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นสิริมงคลและ เป็นกำลังใจให้แก่นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนางรัศมีจันทเลิศผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อยกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในค่ะ
เรียนท่านรองปริยาภาษีนะคะท่าน คุณครูเต็มเดชชัยสำโรงหัวหน้ากลุ่มสาระสุขศึกษาพละศึกษานะคะ แล้วก็คณะกรรมการจัดการแข่งขันคณะครูประจำสีแต่ละสีนะคะ สำหรับในวันนี้ คุณครูผอ.ขอชื่นชมมากเลยว่าในเรื่องของการ
รางวัลในการแข่งขันกีฬาฟุตซอลนะคะมีดังนี้นะคะรุ่นอายุไม่เกิน แปด ปีนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศจากสนามฟุตบอลมิวเนสการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ที่อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกบ้านหนองตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามประวัติด้านกีฬา
หมอเป็นแช กะเดือนละกะละไม่แม่เอาละเป็นรถแห่อยู่ติอ้อมบ้าน ทั้งตีทั้งร้องห้องใจจนได้บ้านอยากเลยเอิ้นโปยเอิ้นดา หาลังจากะย้อนสักกะเบื่อมาแถมย่อว่าบักนักดนตรีไง ปลัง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 จิบปะจิบจิบว่าจิงจิงจิบปะจิบจิบว่าจิงจิงจิบขอเพลงยังได้ปลัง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 จิบปะจิบจิบว่าจิงจิงจิบปะจิบจิบว่าจิงจิงจิบหอยจะใส่ตาจิงจิบหอยจะใส่ตามใจ ว่าจะขอละจัดให้ทันทีขอเพลงกับพี่ยินดีจัดให้ รถแห่รถพ่วงทำการได้ยามใดป้ากันวันเบิดบ้าน
โอ้สุดยอดเข้มแข็งมากเลยนะคะในการออกท่าทางสเต็ปนะคะอันนี้เป็นนักมวยโรงเรียนหรือเปล่าคะเนี่ย
วิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายสิบสี่ปี รายการที่สิบวิ่งหนึ่งร้อยเมตรหญิงสิบสี่ปีรายการที่สิบเอ็ดวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายสิบหกปีและรายการที่สิบสองวิ่งหนึ่งร้อยเมตรหญิงสิบหกปีขอให้อีกหกรายการต่อไปนี้รายงานตัวที่กองอำนวยการด้วยครับ ฟ้าส้มชมพูเข้าไปแล้วอันดับที่หนึ่งสีเขียวอันดับสองสีส้ม
บรรยากาศภายในเต็นท์นะครับ
อีกหนึ่งสีนะคะสีฟ้านะคะที่สวยของเรานะคะแล้วก็ ก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านคำสมัยนะคะ นะคะจากทางสารสินภาคนี้นะคะให้เกียรติมอบรางวัลนะคะแก่นักกีฬานะคะลำดับหนึ่งสองสามนะคะเรียนเชิญค่ะ
คุณครูเต้นะครับสำหรับน้ำเย็น มาแล้วครับ สี่สิบเมตรหญิง ที่กองกำลังโดยสีฟ้า สีส้มและสีชมพูนะครับเข้าไปถึงเส้นชัยทุกคนยอดเยี่ยมจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวผู้หญิงรอสักครู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญท่านผู้ใหญ่หญิงก่อนเลยค่ะ อ่ะเชิญท่านผู้ใหญ่หญิงค่ะผู้หญิงท่านผู้ใหญ่เรียนเชิญค่ะ
เอ้ยอมรวันนี่หว่า
รายการที่สามรายการที่สามคุณครูคุณครูช่วยกันได้ทุกคนนะครับคุณครูครับรายการที่สาม ครับ ขอแจ้งไปยังกองเชียร์ทุกกองเชียร์นะครับทุกสีนะครับกองเชียร์ทุกสีนะครับให้ความร่วมมือกับทุกสีดังนี้นะครับขณะที่กรรมการให้สัญญาณปี๊ดๆนะครับ นะ มันจะมีสองครั้งนะครับให้สัญญาณปี๊ดๆคือเตรียมพร้อมแล้วก็ปี๊ดคือปล่อยตัวนะครับเนื่องจากนักกีฬาไม่ได้ยินเสียงนะครับในช่วงที่ปี๊ดที่สองแล้วค่อยเชียร์นะครับให้เต็มที่เลยนะครับฟังอีกครั้งหนึ่งครับกรรมการจะให้สัญญาณปี๊ดเพื่อให้ทุกนักกีฬาเข้าที่นะครับพอปี๊ดครั้งที่สองนะครับประมาณเจ็ดแปดวิหลังจากนั้นนะครับ อ่าก็จะเป็นไปแล้วตามด้วยสีส้มนะครับสีเขียวสีชมพู โอ้สาวสวยฟ้าส้มฟ้าส้ม
เฮ้ยเฮ้ยเบาเบา
ฟ้าส้มชมพูเขียวเข้าไปแล้วครับสีฟ้าสีส้มและสีชมพู
วิภาพรวิ่งเร็วๆดิ
ชมพูเขียวฟ้าส้ม ส้มฟ้า
ค่ะเดี๋ยวเชิญท่านผู้อำนวยการรัศมีนะคะมอบอีกสองรายการเลยนะ
โอ้เกาะติดเกาะติดสถานการณ์ครับโอ้โหโอ้โหเกาะติดสถานการณ์
เด็กน้อย งานโดยสีส้ม ชมพูเขียวดูสิฟ้ากับเขียวเป็นไงฟ้ากับเขียวทันไม่ทันไม่ทันเข้าที่หนึ่งไปแล้วสีส้มตามด้วยชมพูเขียวและก็ฟ้า
อย่ามุงครับอย่ามุงเขาไปล้อมเขาไปล้อมครับอย่ามุงอย่ามุงอย่ามุงครับอย่ามุงมีใครไปล้อมไหมอย่ามุง
ต่อไปจะเป็นไว้อย่าล้มนะลูกอย่าล้มนะ ใช่ครับดีแล้วที่เราไม่ติดพื้น
กองเชียร์
save ตัวเองด้วยแพ้ไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรอย่าให้การสลับลู่กันครับ ไปแล้วครับสี โอ้ภาพถ่ายของครูตั้ม
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โห
เบียดกันจริงๆ
ไอ้เปรี้ยวไอ้หวานครับไอ้เปรี้ยวไอ้หวาน
เรียนเชิญ
ขนาดเราออกห่างอะ
รองนาง
เป้ครับสัมภาษณ์หน่อยฮะ
ศรีนะครับให้
เป้ครับ
มอบรางวัล
โอ้วิ่งใส่แมสด้วยโคตรเก่ง
สิบสี่ปีหญิง ร้อยเมตรสิบสี่ปีหญิงครับ
เรื่องประชุมแจ้งให้ทราบในระหว่างรับประทานอาหารด้วยที่กองอำนวยการนะคะ
เอาครูบิวครูบิวมอบรางวัลด่วนครูบิว